สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเรามา random นะ ใครแอบรักแอบคิดถึงคุณอยู่นะคะ การอ่านพลังงานนะคะ ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้นะคะ พลังงานจากไพ่ดึงดูดคุณนะคะ แล้วก็คุณอาจจะได้รับข้อความข่าวสารจากใครบางคนนะคะ ที่แอบรักแอบคิดถึงคุณอยู่นะคะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ อาจจะใช้คำพูดนะคะ ที่เป็นแบบธรรมดานะคะ เหมือนเพื่อนคุยกันนะคะ อาจจะไม่ได้ใช้คำที่ เป็นทางการอะไรมากนะคะ ขอให้รับชมนะด้วยความสุขนะคะ ด้วยความบันเทิงนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานก่อน คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ พลังงาน energy ของคุณนะ เป็นอย่างไรกันบ้างพลังงานของคุณนะ ภาพรวมนะคะ พลังงานของคุณนะ ภาพรวมเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่สีพลังงานภาพรวมผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้ โอ้ my god ใครบางคนจะถูกหวยเว้ยโอ้ย my god my god มีคนจะได้เงินก้อนใหญ่นะคะ ในทางกลับกันสามารถเป็นได้ว่า คุณกำลังจะใช้เงินก้อนใหญ่เอาละนะคะ ก็ยังไงก็ไม่จ่าย ตรงๆตรงๆปะล่ะ<laughs> Ace of Pentacles นะ นะ เขาบอกว่าช่วงเนี้ย นะ อาจจะได้ใช้เงินไปกับ ลูกอะไรพวกนี้แหละ เด็กอะไรพวกนี้แหละนะ สิ่งที่ต้องจ่ายกับคนในครอบครัวอะไรแล้วกันเงินนะ บางคนอาจจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะ มีโชคลาภนะ ช่วงนี้นะ หรืออาจจะรวยขึ้นหรืออะไรก็ได้เป็นสไตล์นี้นะ มีความสุขอ่ะที่ได้จ่ายไปแล้วกัน คือเรามีจ่ายแหละ เอาง่ายๆแหละ ก็คือรวยอะล่ะนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่มีจ่ายนะ คุณบอกว่าใครบางคนมันเหมือน เขาเรียกว่า ความสัมพันธ์ที่เป็นแบบเด็กๆเข้ามาในชีวิตอ่ะ มีคนเข้ามาคุยเล่น มีคนเข้ามา จะบอกว่ามีคนเข้ามาเตาะมีคนเข้ามาเตาะนั่นแหละ ใครบางคนที่ ยังเศร้าเสียใจกับความสัมพันธ์ที่เป็นแบบชั่วคราวไม่นานนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้ก็อาจจะหายไป ก็อาจจะมีความสุขและ มีใครเข้ามาพบมาคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความสุข นะ อาจจะ ลืมความสัมพันธ์ที่เป็นแบบไม่จริงจังเล่นๆ คุยเล่นๆ แล้วหายไปอะไรแบบเนี้ย ก็อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาพูดคุยจริงจัง ให้ความชัดเจน ผ่านมาจาก งาน ผ่านมาจากลูกค้า มาจากอะไรแบบนี้ได้ โซเชียลออนไลน์อะไรก็ได้ทั้งหมดนะคะ นะ มีความสุขดีแหละ10ถ้วยเนี่ยมีความสุขนะ มีความสุขที่ได้จ่ายไป หรือมีความสุขที่เป็นผู้รับก็ได้เหมือนกัน มีความโชคดีแหละนะ ใครบางคนจะถูกลอตเตอรี่อะ ลอตเตอรี่ก็ ไม่แน่ใจว่า ขึ้นอยู่กับบุญกุศลของแต่ละบุคคลนะคะ เพราะอันนี้เป็น random นะที่รักนะ เอาล่ะ ใครแอบรักแอบคิดถึงคุณอยู่ มีพลังงาน energy ของเดี๋ยวหมอขอเก็บไพ่อันนี้ก่อนนะอ่ะไพ่ใบแรก Page of Pentacles ไพ่ใบนี้แสดงถึงสัญลักษณ์ของ คุณคุยกับใครคนใดคนหนึ่งนะคะ สมัยเรียนอ่ะสมัยเรียนอ่ะย้อนไปเลยสมัยเรียน ความรักความสัมพันธ์อาจจะหยุดนิ่งหรือจะมีการไม่เข้าใจ ถ้าไม่ใช่สมัยเรียนก็ความสัมพันธ์ที่คุณหยุดนิ่งไปแล้ว Two of Swords นะ เขาคนนี้แอบรักแอบคิดถึงคือกำลังสองจิตสองใจก็ได้ หรือมันเป็นสถานการณ์ที่เดี๋ยวหมอขอไพ่เพิ่มอีก 5 ใบก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวจะบอกทีเดียวเลยว่ามันเป็น energy ไหน อ่ะ โอเค อ่ะ โอเค มีการรอคอย อ่ะ ใครสักคนหนึ่งหยุดนิ่งอยากติดต่อสื่อสาร เดี๋ยวนะ คนที่เคยหยุดนิ่งกันไป คนที่เคยกำลังรู้สึกเหมือนว่า เอ๊ะ อยากจะทักมา อยากจะติดต่อสื่อสารมา พยายาม ปรับความรู้สึกของตัวเองนะคะ รอเวลา รอคอย หรืออาจจะเป็นคนที่คุณรอคอยก็ได้ แฮงแมนนะ การรอคอยครั้งนี้ รอคอยที่จะติดต่อสื่อสารมา อาจจะเป็น energy แบบนี้ก็ได้นะ เหมือนแบบ ใครบางคนที่ไม่ได้ติดต่อสื่อสารมา เขากับคุณอยู่ไกลกัน อาจจะมีการข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามประเทศอะไรแบบนี้นะ คนที่ไปเรียนต่อไปศึกษาต่อไปทำงานไปดูงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ ความสัมพันธ์เป็นคนต่างชาติได้ต่างจังหวัดได้ คนที่อยู่ห่างไกลเราเอาง่ายๆนะคะ มันมี energy เหมือน เขากำลังจะบอกว่ากำลังจะจบบางสิ่งบางอย่าง เช่น งานสำเร็จเรียนสำเร็จนะมีการจะติดต่อสื่อสารมา มีการคิดถึง มีการแบบว่าอยากพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ การรอคอยอะการรอคอย แสดงว่าคุณกำลังรอคอย เขากำลังรอคอยที่จะ มาหาคุณ มาเจอคุณมีความสำเร็จแล้ว อาจจะเป็นการเรียน การงานอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนการรอคอยที่จะการปรับเปลี่ยนจากสถานที่หนึ่งมาสถานที่หนึ่งนะคะ เป็นพลังงานความรู้สึกของเขาที่อาจจะมาถึงคุณ คุณคนที่รอคอยอยู่นะคะ จะได้รับคำตอบวันนี้อะไรแบบนี้นะคะ สไตล์คล้ายๆแบบนี้ ใครแอบรักแอบคิดถึงคุณอยู่ บางครั้งมันอาจจะเป็นแบบ มันเหมือนมีคนคนหนึ่งที่เป็น energy พลังงานของเป็นเด็กเนี่ยเอาแบบเป็นเด็กดีกว่านะ อายุน้อยกว่าคุณ <laughs> จะบอกว่าเป็นเด็ก อายุน้อยกว่าคุณนะ อยากเขาลังเลใจ เขาพยายามกำลังจะตัดสินใจ มันเหมือนมีคนแอบชอบเราอะ น่าจะที่ทำงานอะที่ทำงานเดียวกัน แอบชอบแอบมองเราอยู่ พยายามที่จะ หาวิธีการที่จะสื่อสารมาถึงคุณให้คุณรู้ว่าเขาชอบอะไรแบบนี้ สไตล์คล้ายๆอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็น energy แบบนี้ได้ด้วยนะ ใครแอบรักแอบคิดถึงคุณอยู่มาดูกันเร็ว มีใครแอบมาปิ๊งแน่เลยนะคะ การรอคอยเวลารอคอยสถานการณ์หรือรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่าง Knight of Cup นะ มีความรักมามอบให้นะคะ เขารู้สึกเหมือนว่า เอ๊ะ มีคนแอบรักจริงด้วยอ่ะแอบรักอ่ะ มันเป็นสถานการณ์คนแอบรักคุณอ่ะแอบรัก แอบคิดถึง แอบตามสืบตามส่อง แสดงว่าผู้ที่เข้ามารับชมนี่ต้องเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำงานเก่ง หน้าตาดี พูดจาดี แล้วก็ดูอายุ อ่อนกว่า จะพูดยังไงดี อ่อนกว่าอายุจริง ดูมีความเป็นวัยรุ่น ดูมีความเป็นเด็กยังไง มีความเป็นวัยรุ่น ก็สมมติอย่างเช่นเราอายุ 40 เราดูเหมือนอายุสัก 25 30 อะไรเทือกเนี้ยนะคะ มีคนแอบรักนะคะ เขา บางทีมันเหมือนเขาอยากมอบความรักให้ แล้วเขาก็ เนี่ย มันเป็นขึ้นกับการลังเลใจอะ แอบรัก กึกกึกกักกัก งึกงึกกักกัก เหมือนว่าอยากจะคุย อยากจะพูด อยากจะบอก แต่ เนี่ย ถอย แล้วก็มันเหมือนว่าเห็นคุณอะ อาจจะมีคนพูดคุยเยอะไหม หรือเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ หรือมีแฟนอยู่แล้วไหม หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยรู้สึกเหมือนไม่มั่นใจในตัวเอง มันเหมือนคุณดูดีอะ เอาง่ายๆนะคะ เขาก็เลยเหมือนว่า เอ๊ะ ถ้าเรายื่นไมตรีไป ถ้าเขาบอกเขามีแฟนแล้วล่ะ เราก็หน้าแตกหน้าแหกอะไรแบบนี้นะ ตัวเขาเองอะ ก็เลยนั่งนิ่งสถิตอยู่อย่างนั้นนะคะ หนึ่งเหรียญ สไตล์แบบนี้ Seven of Wands นะคะ มันเหมือนแบบ เขาเหมือนแบบลังเลใจ เหมือนอยากถอย จะกล้าจีบ หรือจะกล้าคุยไหมอะไรเงี้ย คือมีความสับสนลังเล เพราะอันนี้ไพ่มันมาลงมาด้วยกัน 5 ดาบนะคะ กลัวแบบ มีคนอื่นหลายคน หรือ มีคนชอบคุณเยอะ เขาอาจจะดูเด็กกว่า อาจจะดูด้อยวัยวุฒิคุณวุฒิกว่าคนที่มาชมคลิปนี้นะคะ อาจจะเป็นสไตล์แบบนี้ได้นะคะ เขาอยากชอบ เขาอยากบอกอะไรเงี้ยแหละ ประมาณนี้ เหมือนแอบรัก เหมือนมีคนคนหนึ่งที่ทำงานเรารู้สึกแอบรัก แอบชอบ แอบปลื้มเราอะไรสไตล์แบบนี้นะคะ เรามาดูกันต่อ Empress โอ้โห อันนี้คือ <laughs> แบบ ไม่รู้ว่าแอบรักแอบชอบแบบ ฉันอยากเป็นตัวจริงอะ <laughs> เท่านั้นเลย ฉันอยากเป็นตัวจริง หมายถึงว่า ถ้าเกิดว่าเขาจีบคุณหรือเขาชอบคุณอะ คือเขาเป็นขอเป็นตัวจริงเลยอะ ล่ะ ดูซิ โอ้ The Sun เขามองเห็นคุณเป็น The Sun ก็ได้ หรือ น่าจะใช่แหละ มันเหมือนแบบรูปร่างหน้าตาดี หรือถ้าจะสลับกันก็คือรูปร่างหน้าตาดี โปรไฟล์ดี อะไรอย่างเงี้ย ที่เขามองเห็นคุณนะ มีความอบอุ่นอ่อนโยน ดูสดใส ดูเหมือน น่าจะที่ทำงานเดียวกันเวลาอยู่ด้วยแล้วรู้สึกเหมือนว่า มีเขาเรียกอะไรอ่ะ มีความช่วยเหลือกันมีความเอื้ออารีเอื้ออาทรต่อกันอะไรเงี้ยในที่ทำงานในหน่วยงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ดีลงานกันอ่ะผ่านงานนะคะอันนี้นะเป็น energy แบบนี้ Empress The Sun นะ มีความ เขาเห็นคุณแล้วเขาก็มี เป็นเขาเห็นคุณแล้วเขาก็รู้สึกเหมือนมีความสุขอ่ะนะ ขนาดแบบไม่ได้เป็นแฟนยังแบบเป็น The Empress กับเป็น The Sun แล้วเนี่ย แสดงว่า energy นี้ต้องเป็นผู้ชายมากกว่าเป็นผู้ชายที่มาชอบผู้หญิงมากกว่าเพราะอันนี้มันขึ้น Empress กับ The Sun แสดงว่า ผู้หญิงที่มามองเดี๋ยวนะ <laughs> ไม่ใช่ผู้ชายที่อายุน้อยกว่ามามองผู้หญิง ผู้หญิงมีคอยมีความช่วยเหลือหรืออะไรก็ได้หรือพลังงานอาจจะสลับกันว่า เด็กผู้หญิงคนนั้นมาชอบคุณก็ได้นะคะคุณผู้ชายนะคะ เพราะว่าคุณรู้สึกเหมือนมีความเอื้ออาทรเขามีความอบอุ่น มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณคอยบอกสอนช่วยเหลือเขาในด้านการงานแสดงว่าถ้าหน้าที่การงานคุณวัยวุฒิคุณวุฒิสูงกว่าเขาอาจจะเป็นในสไตล์นั้นได้ด้วยนะคะ เอาล่ะนะMagician มีการติดต่อสื่อสาร มันเป็นแรงดึงดูดอ่ะ มันเป็นแรงเขาเรียกอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะขออนุญาตพูดว่าถ้าสมมุติว่าตัวคุณดีกว่า ไพ่มันขึ้นบอกว่าถ้าตัวคุณเป็นม่ายอะเป็นม่ายหรือณสถานการณ์ตอนนี้เป็นโสดหรือเอาง่ายๆ ไม่ได้เป็นม่ายก็ได้ไม่ได้มีลูกติดอะไรก็ได้อะเคยมีความรักแล้วเคยผิดหวังความรักมาแล้วแล้วก็รู้สึกเหมือน เหมือนแบบ ไม่ ได้ซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาอาจจะรู้เรื่องราวของคุณอยู่บ้าง อยู่บ้างแล้วว่า น่าจะเคยมีปัญหาความรัก เคยผิดหวังเสียใจเรื่องความรักเขาพยายาม เหมือนพูดคุยอะแหละมีการติดต่อสื่อสารคุยกันแล้วแหละที่ทำงานมีการพูดพบปะพูดคุยแล้วนะคะนะ อาจจะแบบว่าเป็นคนนั้นที่เหมือนว่าเอ๊ะเขาอยากจะ เป็นคนที่ช่วยดามใจใช่ไหมอ่ะมาดูสิอ่ะ Ace of Cup นะ อาจจะแบบว่าความรักของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขารู้สึกเหมือนว่า ความรักของคุณนั้นหายไปเขาคงรู้ว่าคุณเคยผิดหวังเสียใจเรื่องความรักมาอาจจะแอบรักแอบปลื้มคุณอยู่และเขาก็รู้สึกว่า ให้เป็นผมได้ไหมให้เป็นหนูได้ไหมที่มีความรักมามอบ ขออภัยเดี๋ยวหมอขอขยับกล้องหน่อยนะ ให้เป็นผมได้ไหมให้เป็นหนูได้ไหมที่มามอบความรักให้คุณนะคะ เนาะ Queen of Wands นะคะ ทำงานที่เดียวกันจริงๆแหละนะคะพลังงาน energy ของนะคะเหมือนว่าอยากยื่นไมตรีให้แต่อาจจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะเพราะว่าบางครั้งมันเหมือนเขารู้สึกว่าเขาแอบรักหรืออะไรอย่างเงี้ยเขา ไม่กล้าบอกเขาสองจิตสองใจจริงๆเขาทำตัวเหมือนดูนิ่งๆดูเหมือนไม่ได้คิดอะไรนะแต่จริงๆความรู้สึกในจิตใจเขาอะมีความรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรอะอ่อนไหวเซนซิทีฟพลังงาน energy ใครบางคนในที่นี้อาจจะเป็นคนรับราชการนะ คนในหน่วยงานราชการที่คุณทำงานอยู่อย่างเงี้ย energy คล้ายๆแบบนี้นะคะ หน่วยงานราชการอะไรบ้างล่ะก็มันมีหลายอย่างนะราชการนะคะ นะ หน่วยงานราชการใช่ไหมเขาแอบรักใช่ไหมอ่ะมาดูต่อ แอบรักแอบคิดถึงThe Moon เนี่ยเห็นไหมคะมันเป็นอะไรที่เขาแบบ อาจจะไม่แน่ใจว่าคุณจะชอบไหมถ้าเกิดเขาบอกมาเขาแอบชอบเพราะว่า The Moon มันเป็นความลับที่ยังไม่รู้อ่ะ เวลาผ่านไปแสดงว่านี่ต้องได้คุยทักทาย หรือทำงานด้วยกันน่าจะมาสักพักหนึ่งระยะหนึ่งแล้ว Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตานะ Seven of Pentacles จริงๆเหมือนตัวเขาอยากบอกนะคะตัวเขาหรือเธอคนนั้นอยากบอกคุณนะเพราะว่ามันเหมือนนานแล้วอะแอบรักแอบชอบแอบปลื้มแอบ เห็นคุณเก่งหรืออะไรแบบนี้นะคะในสไตล์ทำนองนี้ อยากจะให้ความสัมพันธ์มันพัฒนา แม้อยากจะความสัมพันธ์พัฒนาไม่ยอมพูดไม่ยอมบอก ส่วนมากเขาจะหาเรื่องคุยกับคุณเรื่องงานนะคุณไปสังเกตดีๆคนที่ทำงานนะมันจะมีคนคนหนึ่งนะที่จะเป็นสไตล์นี้ นะคะ บางครั้งมันเหมือนเขาก็อาจจะคิดว่าเขาก็อาจจะดูคุณไม่ออกเพราะว่าบางครั้งตัวเขาเองอาจจะมีความนิ่งเงียบไม่แสดงความรู้สึกหรือว่าบอกว่าชอบหรืออะไรอย่างนี้อาจจะมีวัยที่แตกต่างได้แล้วก็บางครั้งเขาอาจจะคิดว่าคุณ อาจจะมีโลกส่วนตัวของตัวคุณเองแตกต่างวัย โลกส่วนตัว เขาเรียกว่า เป็นเหมือนแบบไม่อยากให้ใครเข้าไปวุ่นวายหรือก้าวก่ายในชีวิตโลกส่วนตัวของคุณนะนะเข้าไปในชีวิตของคุณเยอะๆอะไรเงี้ยเขาไม่กล้าเขาไม่กล้าเข้าไปวุ่นวายก้าวก่ายนะคะไม่กล้าล้ำเส้นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ของคุณนะคะเหมือนว่า เขาอาจจะมองคุณคล้ายๆแบบนั้น หรือไพ่อาจสลับกันอาจจะเป็นคนที่มามองดูคุณอาจจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยพูดนิ่งๆไม่แสดงออกความรู้สึกนะคะไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็คิดว่าเอ๊ะ น้องเขาไม่ได้คิดอะไรกับเราหรอกมั้งอะไรอย่างนี้นะมีวัยที่ต่างน่าจะใช่อยู่นะเพราะ Hermit นะคะ มีพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันหรือบางครั้งเขาก็อาจจะเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆนะคะหรือไพ่อาจจะสลับมาทางเราก็คือเหมือนว่าตัวเราเองอาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าหรืออะไรเขาอาจจะคิดว่ามีความต่างเขาไม่กล้าเพราะว่าเขาเรียกอะไรอะ มีความต่างแล้ว ตัวคุณจะสนใจไหม เขาดูเหมือน เด็กถือเหรียญเหมือนแบบ พลังงาน energy ของคนที่มองหรือประเมินตัวเอง อาจจะดูเขาเรียกอะไรอะดูไม่เหมาะสมกับคุณ ดูไม่เท่าเทียมอะไรสไตล์เนี้ยในความคิดของคนที่เข้ามาแอบรักแอบคิดถึงคุณนะ energy ประมาณนี้อะ มีไพ่3ดาบอะ3ดาบนะ นะ จริงๆมันเหมือนว่าเขาอะนะคะ มันเหมือนว่ามีความรู้สึกมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน หรือมีความหวังดีต่อกันนะคะ แต่จริงๆมันเหมือนว่าเขา จริงๆเขามีความรักให้ เขาอยากมอบความรักให้นะ เขาอยากจะ ทำอะไรก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างให้ตัวคุณนะ แต่เขาก็กลัวแบบ เขากลัวเขาเสียใจเหมือนกัน 3ดาบนะ เขากลัวเขาเสียใจอะ เมื่อกี้ Seven of Wands มา Seven of Swords มาต่ออะ นะคะ ก็เลยได้แอบรักใช่ไหม นั่นไง มีพลังงาน energy ของเด็กจริงแหละ6ถ้วยเนี่ย แอบรัก Seven of Swords นี่ความลับนะคะ The Moon ก็ความลับนะคะ แอบรัก แอบชอบ แอบปลื้มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะไม่มั่นใจในตัวเองด้วย เขาหรือเธอคนนี้อาจจะเป็นแบบนี้ได้ด้วยนะ มีพลังงานต่างวัยชัดเจนเลยนะคะ วันนี้นะ ใครแอบรักแอบคิดถึงคุณอยู่ เอาละสิ อันนี้สามารถเป็นได้ทั้งหญิงทั้งชายนะ ถ้าเราเป็นคนที่มีวัยวุฒิคุณวุฒิที่ทำงานอย่างเงี้ย แล้วก็เราได้ดูแล take care ใครสักคนหนึ่ง หรือใครก็ได้หลายคนอะไรเงี้ย มันจะมีคนคนหนึ่งที่คอยมองหรือดูเราอยู่อะไรอย่างงี้นะคะ ลองดูบางครั้งคนที่เคยผิดหวังเรื่องความรักเสียใจ ยังไม่ได้เปิดใจให้ใครเข้ามา อาจจะลองมองดูว่าเอ๊ะมีคนแอบมาชอบฉันหรือเปล่าอะไรแบบนี้ คอยสืบหรือคอยอยากรู้เรื่องราวของคุณเนี่ย บางครั้งจริงๆเขาอาจจะรู้แล้วเรื่องของคุณจากคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่กล้าถามกับคุณตรงๆหรอกว่าอะไรนะคะ นะคะ เอาละดูซิเขาจะมีความกล้าไหม มีความกล้าคุยไหมว่าฉันชอบเธอ จริงๆคนคนนี้ลังเลใจอยู่หลายครั้งแล้วเหมือนจะพูดเหมือนจะคุย แต่ก็คือกลัวได้คำตอบว่า คือเขากลัวเสียใจอ่ะ เขากลัวได้คำตอบที่เหมือนว่า คุณไม่โอเคกับเขาอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นสไตล์เนี้ย เหมือนแบบบางทีอยากจะทักมา หรืออยากจะคุยนอกเหนือเรื่องงาน อย่างเช่นสมมติถ้ามีไลน์คุยเกี่ยวกับงานนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างนะ เหมือนว่า อยากคุยอย่างอื่นอ่ะ ไม่อยากคุยเรื่องงานไหม บางคนก็อาจจะแชทหรือติดต่อ อาจจะแบบ คุยเรื่องงาน อ้างงาน อ้างเรียน อ้างว่าไม่เข้าใจอะไรสักสิ่งสักอย่าง อะไรสไตล์คล้ายๆแบบนี้นะคะ น่าจะได้รับรู้ คุณจะได้รับรู้ เดี๋ยวนะ Page of Cup กับ Judgment คุณอาจจะได้รู้คำตอบ เร็วๆเนี้ย มันจะไม่เป็นความรักใช่ป่ะ เดี๋ยวขอดูไพ่ต่อไปสิ มันจะไม่เป็นความลับแล้วใช่ไหม น่าจะใช่นะ มันจะไม่เป็นความลับนะ Queen of Swords น่าจะมีการที่ Ace of Wands มีการเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง ความรู้สึกที่มันปิดบังซ่อนเร้นน่าจะได้รับรู้ น่าจะได้เข้าใจ เพราะว่ามันเป็น judgment โอเค น่าจะได้รับรู้แหละ เร็วๆนี้แหละว่าใคร แอบมาหมายปอง แอบมายึดคุณไว้ว่าเป็นแฟน <laughs> หรือเปล่า <laughs> Tower มานะคุณได้รู้แน่นอนแล้วงานนี้ว่ามีใครที่ชอบคุณนะ ไปลองดูดีๆนะคะ ที่ทำงานนะ อาจจะมี ว่าเอ๊ะมีชอบฉันตั้งนานแล้วทำไมไม่บอกฮะ บางครั้งอาจจะเป็นคนที่คุณแอบชอบด้วยหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้สินะนะ เผื่อมันอาจจะเป็นไปทำนองนั้นนะ โอ้ my god โอเค Four of Swords เพื่อน นิ่งๆเฉยๆมาจากเพื่อนที่ทำงาน มองเห็นคุณค่าในตัวของคุณ Two of Cups เขารักคุณLover มันมีความรักอยู่ตรงนี้ น่าจะได้รู้เร็วๆนี้แหละว่าใครชอบ น่าจะได้รู้เร็วๆนี้แหละว่ามีคนแอบรักแอบชอบคุณหนักมาก คลั่งไคล้ โอ้โห เปิดใจหน่อยนะจ๊ะ สำหรับใครที่ ผู้หญิงก็ดี ผู้ชายก็ดีที่คิดว่าในอดีตตัวคุณอะเคยมีปัญหาผิดหวัง <laughs> โอเค รวบคำอีกแล้ว มีปัญหาผิดหวังความรักเสียใจมาก่อน มันเป็นอะไรที่คุณคิดว่า โฟกัสการงานมากกว่าอะไรเงี้ย โฟกัสความสำเร็จมากกว่าที่จะมองเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยคิดรู้สึกไปแบบนั้นนะ ทีนี้บังเอิญว่ามันมีคนมาแอบรักแอบชอบไง รู้สึกว่า เขาอาจจะลังเลใจไม่แน่ใจนะ กลัวว่าเขาบอกไปแล้วเขากลัวเขาเสียใจ ลองดู ถ้าเกิดว่า คิดว่าเรารู้แล้วว่าเป็นคนนี้หรืออะไรนะ ก็ลองพูดคุยนะคะ มันมี energy พลังงานของ ไม่แน่หรอก เราอาจจะเจอคนที่ใช่ตอนที่นี่แหละ <laughs> เพราะว่ามัน Two of Cups มาแล้วอะ Two of Cups มากับ The Lover นะคะ บางครั้งเราอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ความรักที่เราเคยนิ่งไปเนี่ย ไอ้แบบ ฉันพักและความรักเนี่ย ฉันไม่ได้แสวงหา ฉันไม่ได้ต้องการแล้ว ฉันพัก ฉันเบรก ฉันนอนก่อนอะไรเงี้ย ฉันพอก่อน นะ ทำงานให้ประสบความสำเร็จอะไรก่อนอย่างเงี้ย พอเราประสบความสำเร็จหน้าที่การงาน มองเห็นคุณค่าในตัวเอง อะ กลับมารักตัวเองแล้วแหละ เนี่ย เห็นคุณค่าในตัวเอง ทีนี้ ความรักมันเข้ามาสองถ้วยนะ The Lover มานะ มันเป็น ความรักคู่รักอ่ะ ก็ดีอะนะเนี่ยสไตล์ในสถานการณ์นะคะ บางครั้งเหมือนว่าถ้าเราไม่เปิดใจหรือตัดสินใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะ มี energy พลังงานคนในราชการจริงๆ ให้ตายเถอะ เมื่อกี้เปิดเพิ่มข้างหลังบ้านให้แล้วแอบดูนิดหนึ่งว่าเป็นราชการจริงไหม <laughs> หมอแอบร้ายอะเดี๋ยวบอกว่า อ้าวหมอหนูไม่ได้ทำงานราชการมันก็มีคล้ายๆแบบนี้ มันก็อาจจะเป็นได้ เข้าใจใช่ไหม ไม่จำเป็นต้องราชการแบบเขาราชการเราราชการหรือว่าอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เกี่ยวกับผ่านงานอะเอาง่ายๆอะผ่านงานผ่านเรียนอะไรก็ได้หมดแหละนะคะนะ เอาละมาดูซิ ขอ อันนี้คือดีนะบอกเลยนะ ถ้าคุณได้เปิดใจลองคบลองคุยดู ถ้าเกิด Empress ขึ้นกับ The Sun เนี่ย ก็แปลว่าคนที่เข้ามานี้ไม่ได้ไอ้นี่นะ ดีนะ แปลว่าดีอยู่นะ นะคะ เอาล่ะ มี2ถ้วยกับ The Lover เนี่ย ถือว่า fulfill อยู่นะ ความเปลี่ยนแปลงมันกำลังเกิดขึ้นใช่ไหม ใครบางคนก็กำลังสองจิตสองใจว่า ฉันจะไปต่อ ฉันเอาดีไหม ความรัก หรือฉันไม่เอาดี หรือฉันอยู่เฉยๆของฉันตรงนี้ หล่อๆสวยๆ อะไรอย่างเงี้ย แฝงตัวอยู่ตรงนี้ ไม่ไปไหน ไม่เดินไปไหน อยู่ตรงนี้แหละ <laughs> มีคนจะมาสอยลงจากคานนะจ๊ะ <laughs> แบบนี้ คล้ายๆสไตล์นั้น เอาล่ะนะ มาขอ confirm จาก angel ในสิจ้าที่รัก ว้าว Abundance มาจ้า เอาล่ะนะ เมื่อกี้ที่เปิดไพ่ครั้งแรกที่บอกว่าพวกคุณที่เข้ามาดูนี้ random อะไรนะ 1เหรียญอันใหญ่ใช่ไหมมาแล้วจ้า ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์พูนสุข มันน่าจะโยงมาเกี่ยวกับเรื่องความรักเมื่อกี้ที่เราเปิดขึ้นมานะ ใช่ไหม เพราะว่าเราขอ confirm You are ready นี่ไง คุณ control ได้อยู่แล้วใช่ไหมเนี่ย เห็นไหม เนี่ย คุณ control มันได้นะ ความรักครั้งเนี้ย Abundance มันเป็นความสุขสมบูรณ์ เอาละจ้า มาแล้วจ้า Angel บอกว่า it's up to you อ่ะ คุณจะเอาไหม เนี่ย ไพ่ใบเนี้ยแบบเปิดให้คุณเหมือนคลิปที่แล้วถ้าใครไปชมเนี่ยนะ ที่หมอบอกว่าวันนี้หมอจะเลิกทะเลาะกับ Angel แล้วนะ ก่อนถ่ายคลิปอะ แล้ว Angel ก็ <laughs> หมอก็เปิดไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกว่า ก็ใช่ไง แล้วแต่คุณเนี่ย มีไพ่แบบรูปแบบ Angel ชี้หน้าเห็นไหมคะ สังเกตเห็นไหม ชี้หน้าแล้วก็ยิ้มยิ้ม แล้วก็เนี่ย คุณก็มองไพ่ใบนี้แล้วก็ชี้ไปที่ตัวคุณนะ แล้วก็ ความรักครั้งนี้ที่เข้ามาหรืออะไรคุณต้องการไหม it's up to you คือแล้วแต่คุณนะแต่คุณก็สามารถ control มันได้ใช่ไหมล่ะเนี่ย abundance นะอะความสุขความสมบูรณ์หรืออาจจะหมายถึงความสมหวังก็ได้ความสำเร็จก็ได้ที่มันรออยู่ในอันเนี้ยโอเคไหม โอ้ดีงามพระราม8นะ The Sun มาด้วยอะโอ้เหรียญใหญ่ก็มาอันหนึ่งนะ Lover Two of Cup คู่กันเนี่ย ถือว่าแสดงว่าเขา ผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ที่เข้ามาแอบรักแอบชอบหรือถ้าได้พัฒนาความสัมพันธ์คนคนนี้นะถือว่าแสดงว่าเป็นคนที่เหมาะสมที่จะเขาเรียกอะไรอะ เป็นความรักที่เป็นคนที่ดีอะในระดับหนึ่งเชียวแหละนะเพราะขึ้นถึง Empress กับ The Sun นะคะเป็นคนที่ดีงาม นะเพราะว่า Empress คือคนที่ดีงามเหมาะสมคู่ควรที่จะเป็นแม่ที่จะเป็นสามีเป็นภรรยาอย่างเงี้ยในจิตใจของเขา ดูแลช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความเป็น แม่บ้านแม่เรือนอะไรสไตล์นี้นะหรือ อาจจะเป็นคนที่นะมองเห็นคุณค่าถ้าเป็นผู้ชายก็มองเห็นคุณค่าในตัวคุณ ที่จะเป็น Empress ของเขาเป็นภรรยาอะไรสไตล์นี้นะ เอาล่ะนะจ๊ะสรุปนะจบไปแล้วนะก็ลองดูนะคะเดี๋ยวมองคนข้างๆดูว่าเอ๊ะ คนนี้ชัก <laughs> ใช่ไหมที่หมอแจนพูดไป <laughs> นะคะลองดูโอเคขอให้รับชมอย่างมีความสุขนะคะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะขอให้มีความสุขนะขอให้ได้รับรู้แล้วก็ขอให้เป็นคนนั้นที่คุณได้ถูกใจด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะบอกแล้วนะว่า it's up to you ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ